สวัสดีครับ ผมนายเอกทวี ทรงศิริ นักศึกษาปี 2 มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะการส่งลูกและการตีลูกของกีฬาแบดมินตันกันครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่ทักษะแรกกันเลย คือทักษะการส่งลูก ทักษะการส่งลูกเป็นทักษะการเริ่มเล่นของกีฬาแบดมินตัน เป็นการฝึกทักษะของหลายๆทักษะ ทักษะการส่งลูกมี 2 รูปแบบคือ ทักษะการส่งลูกด้วยหลังมือ และทักษะการส่งลูกด้วยหน้ามือครับ ครับเรามาชมการส่งลูกด้วยหน้ามือกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับทักษะการส่งลูกด้วยหน้ามือนะครับ ผู้ส่งจะต้องยืนห่างจากเส้นประมาณ 2-3 นิ้ว เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้า ย่อเข่าเพียงน้อยสำหรับผู้ที่ถนัดขวานะครับ มือซ้ายจับลูกขนไก่งอแขนเพียงเล็กน้อย แล้วก็เริ่มทำการส่งลูกครับ ครับ ต่อมาเป็นการส่งลูกด้วยหลังมือ ผู้ส่งจะต้องยืนห่างจากเส้น 2-3 นิ้ว เท้าขวาอยู่ด้านหน้า มือซ้ายจับลูกขนไก่ แล้วตามองที่เป้าหมาย พร้อมกับส่งลูกออกไป ครับ เรามาเรียนรู้ทักษะที่ 2 กันเลยนะครับ ทักษะการตบลูก หรือทักษะการตีลูก เป็นทักษะที่ใช้ในการตีลูก จากที่สูงลงสู่เบื้องต่ำ เพื่อให้คู่แข่งได้รับยากหรือรับไม่ได้ เป็นการทำคะแนนในการแข่งขันกีฬาแบดมินตันครับต้องใส่สำหรับลักษณะการตีลูกตบจะมีอยู่ 2 รูปแบบคือ 1. การตีลูกตบด้วยหน้ามือ และ 2. การตีลูกตบด้วยหลังมือ ครับสำหรับการตีลูกด้วยหน้ามือมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมก้าวเท้าซ้ายไปทางหน้าเบี่ยงไม้ไปด้านหลัง ยืนเฉียงไปทางขวาเพียงเล็กน้อย ตีลูกเมื่อลูกอยู่เหนือศีรษะ ให้ลูกกระทบไม้เมื่อแขนตึง แล้วกลับมาอยู่ท่าเตรียมพร้อมสำหรับพร้อมเล่นต่อไป ครับเรามาชมตัวอย่างกันครับต่อมาการตีลูกด้วยหลังมือมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม 2. ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าเพียงเล็กน้อย และเอียงไปด้านซ้าย 3. ตีลูกเมื่อลูกอยู่เหนือศีรษะ ที่มาด้านหน้าเพียงเล็กน้อย 4. เหวี่ยงไม้ตาม ลูกและหักข้อมือลง 5. ถ่ายน้ำหนักตัวมาทางด้านหน้า 6. กลับมาสู่ท่าเตรียมพร้อมสำหรับเล่นต่อไป ครับเราไปชมตัวอย่างกันเลยครับ ครับสำหรับทักษะการส่งลูกและทักษะการตีลูก หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่าน และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ